นี่ครับผมพี่น้องครับ พอกันอีกหนึ่งคลิปตอนบ่ายครับผม เอาพี่น้องมาต่อน้องครับผม นี่ครับไม้ครับผมเดินเนี่ยครับผม มากับเสียนเอื้องครับเสียนเอื้องใส่ญี่ปุ่นครับผมนกฝึก ลงกลางๆมันครับพี่น้อง หางบ่วงอยู่แล้ววะ ปลาอ้อยครับผมพี่น้อง ตรงนี้เป็นสาครับผม เส้นเอิงมามีนกคารมมีปลานี่ครับพี่น้องครับ นี่แหละจับแถวต้นนี้เนี่ยจับสานี่เนี่ยครับผม หวานเจี๊ยบครับผมมาน้ำลงเมืองครับผมพี่น้องครับใจมันได้ไปเลี้ยงครับผม อ่ะเดี๋ยวเอาหวานเจี๊ยบออกก่อนครับผม จะไปลบทั้งผุนแล้วครับพี่น้องทั้งสาผมครับ ฝนก็ที่ตกเนาะเปลี่ยนอากาศเข้าหนาวแล้วบัดนี้
อืม
อากาศเริ่มเปลี่ยนแล้ว เขาล่มดีเป็นตาไหน
มันบ่ลมแรงบ่ลม
โอ้ สูงมันลมอยู่แล้วล่ะ หารุ่นก่อนพี่น้องเอ้ยมันมาดอกมือเนี่ย
ลมไปทางเดียวกันใช่ไหม ลมหมุนกันนี่
หมุนโยนแล้ว ลมหลายเทื่อ เข้าขาแล้ววันนี้ เข้าขาแล้วเข้าขาแล้ว โอ้ แห้งดีคักวะ แห้งดีคักวะปิดตำนานบ่ต้องมาจอบร้อยกันอีก
ดีใจดีใจ
พี่น้องเอ้ย เสียนดื่มข้าวเอาของดีคักมื้อนี้
ใส่จักปากเลย
ขุนเกียบก็โอ้ยได้ใจครับพี่น้องอากาศก็บ่ดีได้มื้อนี้ไหม โอ้มาเห็ดอยู่ผุนเนาะผุนผุนต้นเอียงก็ฮะ
ต้นเสียก
ต้นเสียกบ่
บินกลับไปก็มาเมื่อนั้น
ต้นกะเหลาบ่เนาะ
ต้นเสียก นั่นน่ะมื่นไปจับอยู่หันแล้วหันน่ะ
ต้นนั้นน่ะ
เออสิลงเราเบิ่งดูนั่น
โอ้ กระเดาเนาะโอ้ก็
หั่งมันอยู่หันน่ะหั่งอยู่ใต้ต้นนั่นอีหยังน่ะต้น
ก็ หมอคักได้เนาะต้นนั้นเนาะใส่พะเนียดเนาะโอ้หมอคัก
เอาว่าสิมาใส่พะเนียดนั่นล่ะ
อืม บ่ต้องมาแล้วเด้อบัดนี้
ไม่ได้มาดอก
โอ้เห็ดคำต่อคำหมดเลยพี่น้อง
เสร็จ
ธรรมดาครับผม ตัวนี้เสียงอาจจะบ่เข้า ผลมันเห็ดอยู่ต้นผล ตอนสุดท้ายนี่บินมาเลยเห็นบ่
มาเลย
เออ
บินมากันตูนวับลงเงินข้างกันนี่
เออ เข่ายางวนอยู่สองรอบมาป่านบ่ห่างบ่วงเว้ย เอาเก็บนกกันครับพี่น้อง อยากแต่เนาะเคยเป็นยุงแต่เนาะบัดนี้
นี่จะไปปลดซอยกูนเปียงตัวนั้นก็ได้ใช่ ใช้ส่วนมันทั้งไหน
นี่ละเดี๋ยวปลดออกจากนี้ได้ก็จะออกได้แล้วละคิดว่า คือเป็นจังซี่ เอา
เอาลูกตุ่มออกก่อนด้วย
ออกตุ้มๆก็ออกไปดึง ดึงอันนี้รอดไปดึงอันนี้ข้ามไป
ใช่
นี่เนี่ยน้ำกลางเนี่ยอันกลางเนี่ย ดึงข้ามไปเลย เออนั่นแหละ
ไปพุ่นเนาะ
อย่าเฝ้าเดี๋ยว นี่บ่ มันต้องมาพี่บ่ เดี๋ยวได้อีก
เดี๋ยวจะพาทุกไหมล่ะ
สิทธิ์บ่ได้แล้วห่างสิทธิ์แห่งพง นั่นละเอาขามา เออ อันนี้เนี่ยเนี่ยเสียออกแล้ว
ไปทางไหน
นั่นน่ะ นั่นน่ะข้ามไป เอาลูกมันไปน้ำเออ อันนี้ออกแล้ว อืม
กูที่มันบ่เป็นจังซี่นี่มัน หน่วยแห้งโพด ยุงไปเรื่อยวันนี้แหม
ปลดแล้วว่าแม่นบ่
ฮะ
ปลดแล้วว่าแม่นติ
บ่ยังยุงอาญะอยู่หั่น
เนี่ยให้จงไว้อย่างคือว่าปลด
ปลดจังได๋บ่เห็นหงปลดน่ะกูก็ใส่บ่สุด บ่งจิบกูหลังบ่ <laughs> นี่แม่เลย ดูดู
เอามันขามมัน
ข้ามทางไหนปะ
เนี่ยละขามกลับไปกลับมานี่แหละ เออนั่นแหละ
อย่าดิ้น มันบ่เห็น
อืม สองคนยังใคร โอ้ถือขอดก้อนหินอ่ะบ่วงเลย
บ่งมัน
บ้าได้ของดีเสยวันนี้โอ้ยเสียใจดิบัดนี้
ใจเด้บ่เลียใจดอกหมู่พวกได้น่ะ
คักได้บัดนี้
บ่เลียใจ คันยันได้บ่เอิ้นมาดอก
ตายตายตาย เพราะมึงต้องได้อยู่แล้วคันมาวนดิ
แล้วคันกูมาวนกูก็ต้องได้ เฮาไปใส่หันมื้อนั้น บัดนี้เฮาเอานกพะเนียดมาเฮาไปต่อนั้นต้นเห็นว่าต้นดูหน่อยเห็นบ่เฮ้ย
เออ
มึงมาบ่มีหม่องหม่องง้อยอะนะ
เหยียบเลย
เหยียบเลย
แม่อ่านกินมันคักจัง
<coughs> เฮาว่าสิมาใส่นี่มันมันกลางๆโพดงามันไหล
เฮ้ยมันได้สู้เด้เห็นว่าก็ได้
บ่บ่ต้องสู้เห็นแล้ว อันได้ยินเสียงมันแล้ว มันยังบ่เฮ็ดเสียงน้อยมึงฟังซื่อเด้นี่
บ่
เออ มันสิมีน้อยน้อยกว่านี้อีก
โอ้ นก นกหลายเสียงตัวนี้
อืม มันเป็นเสียงกลางบ่แม่นบ่ล่ะเฮ้ย
เสียงหน่อยปิดสิปีนไปกลางละมึงส่ง
นี่เบิ่ง โอ้ยเอากูสิบ่มาเก็บแมงมันอยู่นี่จะบ่นี่คือหลายแท้
หลายอยู่
มันผู้ใดวะ
วิว เขาบ่เอานะ
โอ้เสียห่างเฮ้ยเสียห่าง
เสียขาดบ่
เสียขาด แต่ว่าขาเหียนดีวะ
เห็ดบ่ครบชุดปานใดนะต้องเหียก ขัดหนุนนะ
พูดแล้ว
เหียกหนุนขัดไปซั่น อันนี้มันเหียกหนุนเหียกหนุนซื่อ
เหียกนุนก็สร้างมัน ขัดมันแบบใดขัด
กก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 อีกเท่นึงมา
โอ
อัน้ที่ที่น่ะ
โอ้กกกนี่ติ
อันว่าไว้ไว้น่ะนะ เอออันกกกเนี่ย กกกอันว่ากก กกกอีกเท่นึงนะเขาเอิ้นมันเป็นถ้านกเทพสันมันสิครบชุดแต่ว่าหาโคตรยาก
กูได้แล้ว ได้แล้ว
อยู่ไส
มื้อเช้านี้ เออ บ่หาดอก มึงล่ะว่าบ่มีหยังบ่มีหยัง
ยักโม่
โอ้ยแต่มึงสิโม้บ่โม้ ได้แล้ว โอ้มันหลายอยู่นี่ ถามกันนะ
เตี้ย ได้ครบชุดเลยมื้อเช้าเนี่ย
อืม
พยางสี่เลย
อืม
โธ่มึงก็ของดีคักเลยเว้ยเฮ้ย โอ้ปานนั้นนะว่าแต่บ่มักแท้
โอ้หาหมู่อยากได้เฮาว่า
อืม
โอ้ยกะตากูอยู่นี่นกกูมันก็อยู่หันบ่ได้นกขาบบินวนอยู่หัน
โอ้ยากอยู่นี่บ่วงอะไร ฮะ
เออกับบักอยู่หนองคู มันเขาไทยอีกหรอบ่มองกันข้างป้าน่ะเฮ้ย
บ่ต้องมาจอบร้อยแล้วบัดนี้ ยังตัวหนึ่งบ่เฮ้ย
นั่นตัวนึง
ไม้นี่
สองสองโอ้ยอยู่ไสอยู่นี่บ่
สองบ่ อืม
อยู่นี่ยังตัวนึง
บ่
คิดว่านะ แต่ว่าบ่ได้ยินเด้เฮ้ย
ฮะ
มึงเฮาสิแวะไปฟังมึง
อากาศดีๆจังมาเบิ่งตัว มื้อนี้มันครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้อง เป็นจังหมานครับผมยังได้อยู่ เอามือหนาจังว่ากันครับพี่น้อง เจอกันไหมคลิปหน้าครับมื้อนี้ได้ของดีแล้วมื้อนี้
ไม่จะมึงเก็บมาไปละ
เก็บมาแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ